Search team destroy you.
เป็นกล่องเป็นกล่องน่าจะดีนะ ที่แอบมันเยอะอยู่นะกล่องอะ ไม่มีเวลาละ นี่ได้สวย สวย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 เลยสวยเลย
We're in the lead.
สุดสุด เฮ้ยเฮ้ย เร็วไป มีคนมาแล้วสองคน ดูเพื่อนอยู่ข้างนอกเพื่อนอยู่ข้างนอก เรียบร้อยตายต่อหน้าเลย เรียบร้อยต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ย ตอนนี้เหลือ2ชิ้น โอ้โหเหลือผมคน เดียวตอนนี้
Now you're the last one left. Stay still. Stay hidden.
เธอ จะรอดไหมวะ ผมเพิ่งผิวปากไปคนนี้ได้ยินชัดเจนอะ ได้ยินชัดเจนดีมาแล้วสองคน ผมกำลังจะผิวปากอีกครั้ง 10 7 6 5 4 3 2มีคนมาแล้ว หนีไม่ทัน